คนเกิดปีฉลูหรือปีวัว พระโหราจารย์เล่าเรียนและจำสืบกันมาว่า ชายหรือหญิงใดเกิดปีฉลู เป็นธาตุดิน ชนสาเป็นมนุษย์ผู้ชาย มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นตาล ท่านผู้เกิดปีฉลู สิริตกที่ปากพรหม เจรจาไพเราะ เป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไป เป็นชายมีเสน่ห์มากชู้หลายเมีย เป็นหญิงอาภัพคู่ครอง คนเกิดปีนี้พอจะเอาตัวรอดได้ด้วยคำพูด เที่ยวไปสารทิศใดมักชอบอาสาคนอื่น พระพุธเป็นใจ ท่านว่าเป็นคนมีความคิดสุขุมรอบคอบ จิตใจเมตตากรุณา ชอบบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม แต่ชะตาชีวิตอาภัพ ทำคุณแก่ใครเหมือนไฟตกน้ำ ดุจปิดทองหลังพระ ไม่ค่อยมีใครเห็นอกเห็นใจ พระเสาร์เป็นที่นั่ง ท่านว่ามักใช้ชีวิตครุ่นคิดในเรื่องกามารมณ์ เป็นชายมักมีมนต์เสน่ห์ เป็นที่ต้องตาติดใจของเพศตรงข้าม เป็นหญิงจะมีไฝปานในที่ลับ รูปร่างมักสง่างาม แม้ร่างจะอัปลักษณ์แต่ก็มีชายหลงรัก พระอังคารกับพระพฤหัสบดีเป็นมือ ท่านว่ามักทำงานได้ทุกอย่าง หากได้รับการศึกษาดีจะก้าวหน้าในวิถีชีวิตการงานที่เหมาะ เช่น นักบวช แพทย์ ครูอาจารย์ และโหราศาสตร์ ถ้าได้รับการศึกษาน้อย มักจะถูกหลอกลวงพลาดท่าเสียทีคนอื่นเสมอ พระศุกร์กับพระอาทิตย์เป็นเท้า ท่านว่ามักชอบท่องเที่ยว พเนจรไปทั่วสารทิศ ท่านผู้เกิดปีฉลู ถ้าเกิดเวลากลางวันมักจะลำบาก ไม่สู้สบายกายและใจนักต้องเหน็ดเหนื่อยในการทำมาหากินประกอบอาชีพ หากเกิดเวลากลางคืน ดีมีความสุข ได้เมื่อปางพระมหาชนกอำลามารดาไปค้าขายทางเรือ เกิดสำเภาแตกท่ามกลางมหาสมุทร ต้องว่ายน้ำประคองกายอยู่กลางน้ำถึงเจ็ดวัน นางเมขลาจึงมาอุ้มเหาะไปที่วนอุทยานหลวง ท่านผู้เกิดปีนี้ควรเอาผ้าแพรประจำสีวันเกิดตนไปห่มต้นตาล เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชะตาชีวิตตนเอง